เขต 8 แดนเถื่อน สวรรค์ของทรชนคนอันตราย ออกปล้นเบียร์ งัดร้านขายของเล่นเสียหายกว่า 3 ล้านบาท หาดใหญ่กำลังเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤต น้ำเพิ่งลดแต่ความเถื่อนกลับพุ่งขึ้น จนคนทั้งเมืองผวา เขต 8 ถูกขนานนามเป็นแดนเถื่อน สวรรค์ของผู้หนีคดี เพราะเพียงไม่กี่วันเกิดเหตุลักงัดปล้นซ้ำซ้อน จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับจังหวัด ล่าสุดมีคลิปแพร่ว่อนโซเชียล เผยให้เห็นกลุ่มคนร้ายบุกงัดตู้คอนเทนเนอร์รถไฟจำนวน 4 ตู้ กลางสถานีรถไฟหาดใหญ่ กวาดเบียร์กว่า 7,500 กล่อง มูลค่ากว่า 4 ล้านบาท บางรายเดินถือกลับบ้านคนละ 2-3 ลัง เหมือนเป็นของตัวเอง ทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากสถานีตำรวจ ฝ่ายสืบสวนภาค 9 ลงพื้นที่ทันที และจับกุมได้แล้ว 6 คน พร้อมของกลาง 65 ลัง ผู้ต้องหายอมรับสารภาพ และยืนยันว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหลายราย ตำรวจเตรียมออกทีมล่าเพื่อจับมารับโทษในข้อหาลักทรัพย์ร่วมกันในช่วงอุทกภัย ซึ่งเป็นความผิดหนักตามกฎหมาย ไม่หมดเท่านั้น ย่านเดียวกันยังเกิดเหตุสลดใจ ร้านของเล่นสะสมราคาเกือบ 3 ล้านบาทที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน ถูกทุบกระจกตัดประตู ปีนเข้ากวาดของมีค่าไปจนเกลี้ยงก่อนที่น้ำจะมาถึง เจ้าของร้านที่เดินทางจากกรุงเทพฯ ตั้งใจมาเปิดธุรกิจในหาดใหญ่ ต้องยืนดูร้านพังยับแทบหมดอนาคต เจ้าหน้าที่เร่งกวาดล้างอาชญากรรมเต็มกำลัง เพราะหากปล่อยไว้ เขต 8 อาจกลายเป็นพื้นที่อันตรายถาวร และเป็นบาดแผลใหญ่ของเมืองหาดใหญ่ไปอีกนาน